การนอนเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องทำทุกคืน อย่างน้อยคืนละ 8 ชั่วโมง เพื่อทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และเพื่อเป็นการสนับสนุนไม่ให้เด็กไทยนอนดึก ผม Namianz คุณครูที่แสนดีของพวกคุณ จะมาปลูกฝังนิสัยการนอนให้ครบ 8 ชั่วโมงผ่านอีเวนต์ปาร์ตี้ซีเคร็ตมิดไนท์ของเกม Blue Archive ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ตอนที่ 1 ผู้สมรู้ร่วมคิด เปิดมาที่คนปริศนาที่กำลังฉลองปีใหม่อยู่คนเดียว ใช่ครับ นั่นคือโคโยกิ เด็กแสบแห่งโรงเรียนมิเลเนียมที่กำลังจัดปาร์ตี้แบบเท่ๆ หน้าจอทีวีก็เปิดวิวสวยๆ เพื่อสร้างบรรยากาศ แต่ยูกะกับโนอาดันเข้ามาเจอพอดีทำเอาโคโยกิทั้งเขินแล้วก็เสียบรรยากาศภายในตัว และที่สำคัญห้องนี้ห้องสำนึกผิดสำหรับเด็กดื้อ ซึ่งใช่โคโยกิเป็นเด็กดื้อแล้วก็เข้าข่ายเต็มๆเลยพองบส่วนกลางของเซมิน่าไปผ่านเล่นเลยโดนยูกะจับมาไว้ที่นี่ แต่เอาจริงๆ เธอก็ไม่น่าสำนึกผิดอะไรหรอก แถมยังไม่กลัวยูกะอีกต่างหาก ถึงจะโดนตีไปขนาดนั้นก็เถอะนะ แต่สิ่งที่เธอกลัวจริงๆก็คือโนอาใช่ครับ ไม่ใช่แค่โคโยกิที่กลัว ผมก็กลัว ผมเล่นจบแล้วยังกลัวเลย เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าทำไม หลังจากทั้งสองสาวออกไปตามมาที่ชาเล่ ผมคุณครูที่แสนดีของพวกคุณ ที่กำลังเคลียร์งานที่ดองมาข้ามปีอยู่ อยู่ดีๆโคโยกิก็โทรมาล่อลวงเรา ให้โดดงานไปหาเธอ พร้อมโชว์แพ็กการ์ดที่เพิ่งซื้อมาใหม่ แน่นอนว่างบนั้นก็มาจากเซมิน่านั่นแหละ แล้วเราคุณครูที่มีความรับผิดชอบอดทนทำงานจะไปไหมน่ะเหรอ ไปสิครับรออะไร ตอนที่ 2 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตัดมาที่โนอากับยูกะในชุดนอน ว้าว ของยูกะเนี่ยน่ารักดี แต่ของโนอานี่มันชุดนอนไม่ได้นอนชัดๆผมบอกแล้วว่าเด็กมันจะเล่นเราไม่ใช่เราเล่นเด็กง่า ทั้งสองคนวางแผนจะจัดปาร์ตี้ชุดนอนให้โคโยกิที่ถูกขังไว้แถมยังเตรียมชุดกระต่ายน้อยตัวเล็กน่ารักสีเหลืองให้น้องใส่อีกด้วย แต่จริงๆยูกะอยากใส่เอง แต่น้องมีความยิ่งใหญ่เกินไป เกินกว่าที่จะใส่ชุดเล็กๆแบบนี้ได้เลยให้โคโยกิใส่แทน แต่พวกเธอขาดบอร์ดเกมเลยไปหามากิ ตัดมาที่มากิ Holy shit คุณดูชุดนางดิแบบ แค่นี้ ถึงแม้มากิอยากไปปาร์ตี้ชุดนอนกับพวกยูกะ แต่เธอก็นึกได้ว่าในวันปีใหม่เธอไม่เคยทำกิจกรรมที่แตะย่าเลยแม้แต่นิดเดียว วันๆเธอเอาแต่กินนอนเล่นแล้วก็เล่นเกม เพราะฉะนั้นการปาร์ตี้ชุดนอนคงไม่ได้แค่ความฝันน่าสงสารจริงๆ เธอกำลังวาดโปสเตอร์งาน Millennium Expo อยู่น่ะ แถมเธอยังวาดรูปเก่งมากจนยูกะสงสัยเลยว่าทำไมถึงอยู่มิเลเนียมล่ะเนี่ย ไม่เข้าโรงเรียนศิลปะไวฮันน่ะนี่มัน spoil โรงเรียนใหม่ใช่ไหมยูกะ แต่บอร์ดเกมไม่ได้กับมากิแต่นั้นกับโคทามะกับฮาเระเพราะพวกเธอเพิ่งยืมไปเมื่อ2-3วันก่อนยูกะก็เลยอาสาไปเอาเอง ระหว่างทางเจอจิฮิโร่ oh shit ทำไมเธอแบบนั้นวะ เธอไม่ได้นอนมา 48 ชั่วโมง ใช่ 48 ชั่วโมง แค่ 2 วันเอง ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเธอ แต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผม สาเหตุที่ทำให้เธอไม่ได้นอนก็เพราะว่ามันดันมีไวรัสแปลกๆที่ทำให้พื้นหลังกลายเป็นภาพหลอนๆ กับส่งอีเมลเปล่าๆไปทั่ว แต่ก็ตรวจสอบมา 2 วันแล้วยังไม่เจออะไรเลย พวกเราได้ถามว่าโคทามะกับฮาเร่อยู่ไหน เพราะพวกเราจะไปเอาบอร์ดเกม ก็ได้ข้อมูลมาว่าพวกเธอทั้งสองคนอยู่ในห้องพักของชมรมวริทัส ตัดมาที่ฮาเร่กับโคตามะที่ฮาเร่โดนใช้ให้เขียนโปรแกรมบันทึกเสียงอัตโนมัติตอนเล่นแพ้ ว่าแต่จะเอาไปทำไมกันนะ คงไม่ได้อยากจะบันทึกเสียงของเซนเซตอนเล่นแพ้หรอกใช่ไหมใช่คุณใช่ นางบอกเองเลยอ่ะ เด็กมันจะเล่นเราเนี่ย ผมบอกแล้ว แต่โชคดีหลังจากที่โนอามาถึงและแน่นอน นางไม่ได้เอาบอร์ดเกมที่มีเครื่องบันทึกเสียงไปด้วย นางบอกถ้าเกิดเลือกได้ก็เอาธรรมดาไป แล้วนางก็ขอยึดเครื่องบันทึกเสียงที่เป็นภัยต่อเราออกจากมือของโคตามะด้วย เย้เรารอดแล้ว ตอนที่ 3 ใครล่ะจะไปทนไหว ตัดมาที่โคโยกิกับคุณครูที่กำลังเปิดการ์ดด้วยกันแต่โคโยกิดันโชคดีมากๆเปิดได้การ์ดแรงสุดๆแต่โคโยกิน่ะเชื่อว่าเพราะว่ามีครูอยู่ด้วย ก็เลยโชคดีแบบนี้ เลยให้การ์ดใบนั้นกับคุณครูเป็นการตอบแทน ช่างเป็นเด็กดีจริงๆเลยโคโยกิจัง แต่ระหว่างนั้นมีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น โคโยกิตกใจเมื่อเปิดกล้องดูเพราะว่าโนอากับยูกะกำลังมาที่ห้องของเธอ เธอเลยรีบเก็บของพร้อมบอกให้คุณครูไปแอบในตู้เสื้อผ้า ก่อนทั้งสองคนจะเข้ามาพร้อมบอกว่าจะจัดปาร์ตี้ชุดนอนกันทั้งคืน และนำชุดกระต่ายน้อยสีเหลืองสุดน่ารักมาให้โคโยกิด้วย แต่โคโยกิกลับดูไม่ค่อยดีใจเหมือนเคยทำให้ทั้งสองคนเริ่มสงสัย และโนอาก็เลยรื้อของข้างหลังโคโยกิที่นางซ่อนไว้จนเจอการ์ดที่โคโยกิแอบซ่อนไว้ หลังจากนั้นเธอจะเจออะไรก็ให้ภาพอธิบายนะครับ หลังจากนั้นคุณครูที่แสนดีอย่างเราก็พยายามจะหนีออกจากห้อง แต่ประตูทั้งหมดกลับโดนล็อก ก่อนจะมีโคตามะติดต่อมา ถามว่าเธอรู้ได้ยังไงน่ะเหรอ เพราะว่าเธอดักฟังเรายังไงล่ะ เนี่ย คุณดูดิเด็กมันชัด โอ้ยผมบอกแล้ว โคทามะบอกว่าจะช่วยหาทางหนีให้เราโดยมีฮาเล่อยู่ด้วย แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าคุณครูต้องอัดเสียงโทรปลุกตอนเช้า 10 แบบให้ โดยโคทามะจะเป็นคนเขียนสคริปต์ให้คุณครูพูด เนี่ย คุณดูดิเด็กมันจะกินเราอะ ตอนที่ 4 แต่มาที่โคโยกิที่กำลังหนี ใช่ เล่นมันเลยลูก ตอนที่ 5 ตู้ที่มีเสียงกุกกัก โอ้ย shit คุณดูชุดของโคโยกิสิโคตรน่ารักเลย ขณะที่โคตามะพยายามเปิดประตูเพื่อพาเราหนี แต่กลับเปิดไม่ได้เพราะเหมือนว่าเราจะถูกสะกดรอยตามอยู่ ถ้าเกิดไม่อยู่ตอนนี้แล้วก็ตำแหน่งของเราน่ะจะต้องถูกเปิดเผยแน่ๆ ที่น่าตกใจกว่านั้นคือคนที่สะกดรอยตามน่ะเก่งมากๆจนโคตามะคิดว่าอาจจะเป็นรองหัวหน้าก็เป็นได้ ถึงจะสู้ตรงๆไม่ได้แต่โคโยกิกับโคตามะก็ยังได้เปรียบอยู่เพราะว่ามีอุปกรณ์ที่มากกว่า พวกเธอจึงรีบหาทางหนีแต่ได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ๆจึงรีบเข้าไปหลบหลังผนัง แต่พอเห็นว่ามีประตูอยู่ข้างๆจึงเปลี่ยนใจเข้าไปหลบในห้องล็อกเกอร์แทน แต่มาที่ยูกะกับโนอา โนอาสังเกตว่าลูกบิดประตูห้องนี้ไม่มีฝุ่น ทั้งที่ควรจะมี เพราะไม่มีใครเข้ามานานแล้ว ก่อนที่โนอาจะเปิดประตูเข้ามา เรารีบดึงโคโยกิเข้าตู้ล็อกเกอร์ทันทีพร้อมเอามือปิดปากเธอเพื่อไม่ให้มีเสียง โนอากล่าวอย่างน่ากลัวว่า ฉันมาที่นี่ล่าสุดเมื่อ 11 วัน 2 ชั่วโมง กับอีก 31 นาทีที่แล้ว โอ้ shit คุณดูนางดิละเอียดยิบขนาดนั้นเลยเหรอ ตั้งแต่ฝุ่นบนลูกบิดประตู ยันมือจับที่วางผิดตำแหน่งก็ยังสังเกตได้ โนอาถามว่าหรือจะเปิดตู้เลยดี ตอนนั้นคือแบบโดนตีแน่ๆเลยคุณ แต่โชคดีที่โทรศัพท์ของโนอาดังขึ้นมาก่อนทำให้พวกเราน่ะไม่ถูกเจอตัว หลังจากปลอดภัยแล้วทั้งเรากับโคโยกิก็ออกมาจากตู้ล็อกเกอร์ ถึงโคจามะจะบอกว่าปลอดภัยแล้ว แต่โคโยกิกลับบอกว่า รู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองอยู่ ตอนที่ 6 ไม่มีอะไรมากคุณก็แค่ยิงฝ่าหุ่นยนต์เพราะฉะนั้นข้าม ตอนที่ 7 สิทธิพิเศษของคนหา ระหว่างวิ่งหนีมีเสียงปริศนาเรียกเรา คุณครู โนอาเจอเราเขาบอกว่าเดินตรงนี้คนเดียวมันอันตรายนะ มืดจนมองไม่เห็นพื้นเลยเนี่ย ทุกคนกำลังรออยู่นะ ให้จับมือพาเดินไหมล่ะ นั่น ทุกคนดูดิเด็กมันจ้องจะกินเราอะ แต่โชคดีที่เธอบอกล้อเล่นนะ การได้คุยกับคุณครู2ต่อ2ทำให้รู้สึกผิดกับคนอื่นขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร จะถือว่าเป็นสิทธิพิเศษของคนหาก็แล้วกัน เราถามว่าเห็นคุณครูตั้งแต่ตอนไหนเหรอ ก็ได้คำตอบมาว่า เห็นตั้งแต่ตอนที่โคโยกิทิ้งคุณครูไว้ให้อยู่ในห้อง แล้วก็วิ่งออกมาแล้ว จะว่าไปตอนโคโยกิออกมา เธอน่ะพูดอะไรก่อนออกมาด้วยนะ เธอเหมือนจะพูดว่า เหมือนมีคนกำลังจ้องอยู่น่ะ ซึ่งก็ใช่ เธอเดาถูกแล้ว คนคนนั้นก็คือโนอานั่นแหละ โนอาพาเรามาที่ห้องจัดปาร์ตี้กำลังเพลินกันเลยนะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา นี่ก็ดึกแล้ว เกือบถึงเที่ยงคืนแล้วด้วย เมื่อกี้ยังพูดว่าจะเข้าดาวปีใหม่ด้วยกันอยู่เลย แต่ก็หลับกันหมดแล้ว โนอากับเราที่ยังไม่หลับเลยว่าจะไปที่อื่นกันน่ะ ตอนที่ 8 สิ้นสุดปีเก่าเริ่มเข้าปีใหม่ โนอาพาเรามาดูเมืองมิเลเนียมยามค่ำคืน ที่สว่างมาด้วยแสงไฟมากมาย และก็ดาวบนฟากฟ้าเป็นอันจบอีเวนต์ซักที่ไหนล่ะจำได้ว่าเราโดดงานมาเล่นปาร์ตี้ชุดนอนกับเด็กทำให้ยูกะโกรธแล้วใช่ เรามีงานท่วมหัวตั้งแต่ต้นปี เป็นอันจบอีเวนต์จริงๆละ เหนื่อยเป็นบ้าเลยแต่ก็คุ้มแหละนะกับการได้ทำสิ่งที่คนดูร้องขอนะ สำหรับวันนี้ก็ได้ดูกันอิ่มแล้ว ผม Namianz คุณครูที่แสนดีของพวกคุณขอตัวไปพักก่อน ใช่พักยาวๆเลยด้วย